เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรีบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนว่วมุ่งตรงต่อนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมา แล้วขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้เขมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับจะไปบีเบเปลือกตาจะก,กดลูกในตา ทำตาเปือปอบอยสบายหลับตาแบบอ่อนโยนแผ่วเบาสบายแล้วก็ทำแจงกราวนะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัลก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้วางให้จใจให้ว่าง,างคลายความผูกพันกับทุกสิ่งจะเป็นคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง ครอบครัวการศึกษาเราเรียนหรือเรื่องอะไรที่นอัเหนจากนี้ให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความบุปผาจากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเดิพิจารณาให้เห็นิปตามความเป็นจริงสรรพสัตว สรรพสิ่งทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องเสื่อมสลายหายไปหมดทั้งสิ้นแม้แต่โลกใบนี้สักวันหนึ่งก็จะต้องล่มสลายได้กับฟินาเช่นไฟประไลกันน้ำประไลกัน ลมประไรยกลางเรินต้นเหมือนทุกๆก,กลับที่ผ่านมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปเมื่อโลกยังเป็นอย่างนี้จะเป็นภูเขาเราวกะต้นไม้เึกราม้านช่องก็ต้องผูพังลงไป บรรพบุรุษของเราหมู่ญาติที่เป็นที่เคารพรักของเราท่านก็ลมหายตายจากเราไปกันหมดพระสัมม,สมาสัมพุทธเจ้าพระทรงมีบุญบารมีมากยังต้องเสด็จดับกับรทัปบเดนิพาน พระปัิเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายผู้ทรงกิญญาสมาบัติเหาะเหินเดินอากาศได้สำหรับวิชาสามวิชาแปดวิญญาหกปิโมกแปดล้วนแต่เป็นคุณธรรมและคุณวิเศษทีส่สูงส่งแต่ท่านก็ต้องดับกันดับเบอริเนิปาจากโลกนี้ไป มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านมีประเดวคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพบุนีสดชันทสโสโลุคนพบพวิชาธรรมกายและปัญญาจารย์มหารัธนอุบาสิกาจาัน์คนุกยูเป็นต้นท่านมีอนุภาพมาก มีมนุปณิธานที่จะไปปรับมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษเราก็จะไปสู่ที่สุดแห่งทำท่านยังถูกพยามาจับถอดกายได้นับภาษาอะไรกับเราเนี่ยคุณธรรมและคุณวิเศษแต่ยังไม่เท่ากับท่านสักวันหนึ่ง เราก็ต้องละจากโลกนี้ไปลำามาเกิดเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีเรามีเวลาของกายมนุษย์ที่จำกัดความตายก็ไม่มีนิมิตหมายว่าเราจะละจากโลกนี้ไปเมื่อใดที่ไหนด้วยอาการอย่างไร เพราะฉะนั้นให้พิจารณาไปตามความเป็นจริงอย่างนี้เรเราจะได้นำเนินชีวิตอยู่ที่ความไม่ประมาทจะได้คลายความผูกพันในทุกๆสิ่งแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบารมีให้ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ดันั้นก็ลูกทุกคนรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มนุ่มที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นได้กันมาสองเส้นเรานำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นดทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือนั่นแหละเรียวกระููลกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลักแล้วก็ที่ตื่นของเรารวมทั้งเป็นต้นทานที่จะไปสู่อายตนะนิพพานท,ที่บริจาพระอาราณ์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจของท่านที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ภายหลังจากที่ท่านปล่อยวางลึกสิ่งแม้กระทั่งชีวิตเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกดั่งย่างมันถ้าไม่หลุดพ้นจากเกลียดอาสวะไม่ลุกจากที่ เมื่อท่านไปผูกพ,พันต่อสรรพสัตว์และสรรสิ่งใดๆทั้งสิ้นใจของท่านกระจาหยุดนิ่งตรงนี้ยที่สูย์กลางกายฐานที่เจ็ดประถูส่วนก็เห็นไปตามลำดับจะมีดงธรรมเบื้องต้นปรากฏเกิดขึ้นที่กลางกายของท่าน ็นดวงใสใสใสเกินใสอย่างนั้นก็ใสเหมือนกเพชรที่จระะิญนแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมกรอบตัวมันดวงแก้วสว่างมันดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือยิ่งไปกว่านั้น ตามกำลังบารมีของแต่ละท่านที่ไม่เหมือนกันปรากฏเกิดขึ้นอยู่ที่ตรงนี้และทั้งก็ทำใจหยุดนิ่งเรื่อยไปไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ไปหยุดนิ่งไปดูไปอย่างสบายๆปล่อยวางทุกสิ่ง ดูอย่างเดียวโดยไม่คิดอะไรไม่ผูกพันกับสิ่งใดแล้วก็เห็นไปตามลำดับเห็นในสิ่งที่มีอยู่ในตัวของท่านก็เห็นดวงธรรมในดวงธรรมแล้วก็เห็นกายในกายเช่นเห็นกายมันละเอียดซ้อนอยู่ในกายมันละเยด กายทิพซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย no ์ละเอียดกายรูปภูมิซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์กายอรูปภูมิซ้อนอยู่ในกลางกายรูปภูมิกายทำโคตภูซ้อนอยู่ในกลางกายอรูปภูมิกายทำบัสดาบันซ้อนอยู่ในกลางกายทำโคตภูกายทำปัสกิตคามี ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโสดาบันกายธรรมพระอนาคามีซ้อนอยู่ในกางกายธรรมรัตกิทามีกายธรรมพระรหัซ้อนอยู่ในกลางกายรธาาายรรมพระอนาคามีแต่ละกายก็มีกายละเอียดอยากละเอียดเป็นคู่ๆกันไปรวมแล้วนับถึงกายมนุษย์อยากก็เป็นสิบแปดกาย ได้บรรลุมรคนิพพานโดยพระองค์เองาามาจากสรวนนุตตะสมมาสัมพุทญาแล้วท่านก็เริ่มถ่ายทอดสั่งสอนให้พระปัจจาวคีได้บรรลุธรรมตามพระงนั้นและก็มีพระอระหันเกิดขึ้นมากมายเระว่างมรคนิพพานนี้ก็ มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนที่ใดมีมนุษย์ที่นั้นมีพุทธ,ธะหรือกายการทัดสรุปธรรมที่เรียกว่าธรรมกายมีกันหมดทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่ามีอยู่แล้วก็ไม่เฉลียวใจว่ามี จะกระทั่งมีการมันเกิดขึ้นของพระอรหันตสมมาสม,มุทิจานี่แหละที่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่แนะว่าสิ่งนี้มีอยู่ในตัวนั่นลละเป็นทางดับทุกข์ดับอิเลสอสวะบรรลุพลมส,สุขสุขอย่างยิ่งสุขอย่างเดียว ที่ไม่มีสิ่งใดมาเสมอเหมือนเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเริ่มตามรอยบาปพระบรมศาสดาสัมมาทุติจจ้ในการฝึกใจหยุด่งนิ่งเช่นเดีวกับพระองรงท่านหยุดใจอยู่ภายในที่สูย์กลางกายฐานที่เจ็ด เรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้องของเราให้เรากำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใจเคยน,นึกถึงภาพทางใจสร้างมโนภาพขึ้นว่าในกลางท้องของเรานั้นนะมีเพชรสักเม็ดหนึ่งน่ะใส ขนาดไหนก็ได้กลมรอบตัวอยู่ในกลางกายของเราะจะจะให้ใสเหมือนน้ำแข็งหรือเหมือนเพชรใสๆก็ได้ให้นึกอย่างสบายๆ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะคุอองใจเราใจของเราไปจะได้ไม่ไปคิดเรื่องอื่นนึกคิต่อเนืน่องกันไปไม่ให้ขาดตอนไม่เผลอแล้วคองใจไม่เผลอได้บริกรรมภาวนาในใจเบาเบ สบายบายได้คำบ,บริกรรมภาวนาเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนดังออกไปจากในกลางท้องของเราเหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพมันไม่มีประมานแหล่งแห่งปัญญาอันยิ่งใหญ่ ธอบริกรรมภาวนาในใจเบาวๆว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังทุกครั้งที่เราบริกรรมภาวนาสัมมาอรังเราะจะต้องไม่ลืม จะนึกถึงดวงใสๆที่ใสเหมือนน้ำแข็งหรือเหมือนเพชรนั่นแหละให้ต่อเนื่องกันไปวัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจของเราเนี่ยไม่หยุดมานิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ให้เราประคองใจบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าใจใจะหยุดนิ่งไม่ใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองพั้ะหมดความจำเป็นแล้วหรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจไว้ที่กลางกายกลางดวงใสๆบริกรรมนิมิตนี้อย่างเดียวจะเคยความรู้สึกอย่างนี้เลยลืมภาวนาไปแต่ใจไม่ฟุง้งไปคิดเรื่องอื่นแล้วเขาไม่ต้องภาวนาสัมมารราังต่อไป แต่ว่าเมาื่อใดใจหลุดออกไปฟุ้งคิดถึงเรื่องอื่นเราจงย,อย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรังอย่างเดิมพร้อมกับตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดจยนในกลางดวงใสใสให้ทำอย่างนี้แค่นี้ น,นั้นนะจ๊ะตอนนี้ให้รู้ทุกคนต่างคนต่างนั่งประคองใจให้หยุดนิ่งไปกันตามลำพังเรื่อยๆเล,เลจ้ะบุญทำงานตลอดเวลาเช่นเดียวกับบาปก็ทำงานตลอดเวลา บนหมากนี่ก็สู้กันอยู่ยี่สี่นอทุกอนุวินาทีบุญอั้นี้ก็เกิดขึ้นกับเรามากมา,กมา,กายกายกองเีเดียวเป็นดวงบุญใสใสติดอยู่ในใกลางกายไอ้สมบูร์ิลูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาก ยศสันเสริสุขมักผลนิพพานวิชาธรรมกายเกิดมาก็ให้ระล,ลึกชาติเห็นน้ำะกันตั้งแต่ยังเยาว์ว้ยสร้างพลมีเลื่อยไปจนหมดอายุไขไปเจกพทุทชาตรรับกระทั่งถึงที่สุดห่งทำมาแหละตันซ้อนผังนี้ให้มันนาแน่นไปเรื่อยๆหรือผังล,ลูกอิบัติต่างๆอิบัติบาสักสิทธ ลือเอาไว้หมดแต่นในจากระเวียนว่าจะเกิดบ,บนับาภนับชามมท่นวนมาพยายามส่งบาปอกุศลกรรมสิงจิตบังคับไปแล้วก็ะทำผิดด้วยกายวาจาใจแล้วก็เสร็จมิบากกรรมโปรแกรมเนี่ติดมาเลยมีอบายรองรับ มีความทุกข์ทรมานชีวิตลางลับมีความไม่รู้เรื่องทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ลึกๆเป็นแกนกลางในไส้กลางของทุกกายที่ละคุณกาอาวิชานั่นแหละมันจะอยู่ตรงกลางเป็นไส้เหมือนไส้ดินสออย่างนั้นแหละลอยกายต่าง และในกลางก่อนนั้นมันเป็นบาปศักดิ์สิทธิ์องค้เขาที่บังคับไปเราไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ท,ทําแต่สิ่งที่ผิดพลาดไอนี่บาปเป็นผลวนๆเนวียน,น,นอยู่ในวะะัฏฏะบังคับมาให้พ้นจากภพทั้งสามโบนเงินไปเนี่ยให้เสียเวลาในการสร้างบุญมีเยอะ อยู่ในอบายก็ยาวนานทุกตรมอนมากวากวยาจะกลับมาเป็นมนุษย์เพราะนั่นการเป็นมนุษย์เกิดยากเป็นมนุษย์แล้วก็ไม่รู้เรื่องอีกว่าวิชามันลอยกลางอุ้มเหม็นจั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 นออกมาซึ่งจะเห็นได้เมื่อเขาถึงธรรมกายแล้วก็ได้ศึกษาวิชาธรรมกายแล้ว ตอนนี้บุญกำลังเกิดขึ้นในการกายเราแล้วก็อธิษฐานจิตของเราอธิษฐานจิตของเราตามใจชอบจะตั้งผังเสตโปรแกรมมาไว้แล้วก็อธิษฐานท่าที่ใจเราปรารถนาแต่ถูกหลักวิชาอย่างได้แนะนำและส่วนหนึ่งเอาบุญให้บรรพบุรุษของเราโดยเฉพาะบุป,ปการี ละโลกไปแล้วใจเรานึกถึงใครก็จะส่งถึงตรงนั้นแหลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้อธิษฐานจิตกันไปตามใจชอบทุกทุกคนนะจ๊ะต่างคนต่างอธิษฐานกันไปเงีบงบเยบๆนะจ๊ะ